สวัสดีอลีนพาเที่ยวสนุกนะคะ เราอยู่ที่ไดโนเสาร์อะค่ะ อีดังปี๊ดเลยนะอีกแล้วเรา สวัสดีอลีนพาเที่ยวสนุกนะคะ ที่นี่เรามีแต่ไดโนเสาร์เต็มไปหมดเพราะว่าวันนี้เราจะมาดูไดโนเสาร์คือมันก็ดังอะมันก็พูด ยาวนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่สวนนงนุชนะคะ พาน้องอลีนมาดูไดโนเสาร์ ก็แต่ละที่ที่เราเลือกไปก็ดูที่มีเครื่องหมายว่าชา plus แบบนี้นะคะ หรือว่าโรงแรมก็แบบที่มีเลือกชาอย่างเงี้ยก็จะปลอดภัยหน่อยนะคะเดี๋ยววันนี้อลีนจะไปตะลุยไดโนเสาร์แล้วนะ พร้อมไหมคะตะลุยไดโนเสาร์พร้อมไหม
พร้อม
โอเค
วัคซีน2 เข็มเข้าฟรีนะคะ
มาเลยลูก
หนูชอบไดโนเสาร์มากมากนี่คือสวนนกมังคะ
ทีมตอนนี้คือสวนกระบองเพชรนะคะ ภาษาอังกฤษว่าไงรู้ไหมกระบองเพชร
Tested
Cactus ดูสิมันมาเป็นเหมือนต้นคริสต์มาสเลยลีน
เขาจัดเป็น
ตรงนี้ก็สวนนงนุชเขาบอกว่าเป็นหนึ่งในสวนสวยที่สุดในโลก top 10 วันนี้เราก็จะมาดูหลายโซนเลยโซนแรกเป็นโซนกระบองเพชรก่อนเนาะ ตกลงอลีรู้ไหมมีไดโนเสาร์อะไรอยู่ในทะเลทรายที่มีกระบองเพชรอย่างงี้มั้ง
วาซิรักเตอร์
วาซิแรคเตอร์หรอ
ใช่
โอเคเราไปเดินดูพร้อมๆกันไหมได้มีดูปะโอเค
เราย้อนเวลาแล้ว
โดนกินดีกว่าโดนกินดีกว่า
ไดโนเสาร์เหรอ อีจิปเกคัส
เวเนเตอร์
เวเนเตอร์เหรอ
ชื่อสยามโมโนซอรัส
ทำไมเหรอ
เป็นไดโนเสาร์ที่เจอในประเทศไทยอีสาน
นี่พันธุ์อะไรเหรอ
สยามโมดอน
ถ้ามันใหญ่ มากเลยใช่ไหม ตรงนี้มีหนามด้วยอ่ะเหมือนกระบองเพชรเลยพันกระบองเพชรเหรอ
เอซิส
มีพันอะไรเหรอ
ซิรินทอน่า
อ๋อเราเข้าป่าดึกดำบรรพ์แล้วครับตอนนี้
มีกระดูกไดโนเสาร์ด้วย
จะมีไดโนเสาร์ซ่อนอยู่ข้างในสวนด้วยนะต้องคอยไปดูนะเร็วไปตามล่าหาไดโนเสาร์กัน
ไปกัน
ไปเดินหาไดโนเสาร์กันไปไปเลย
ไปกันเลย นั่นกระดูกไดโนเสาร์หรือไง
โอ้ยเจอแล้วเราเจอพันธุ์แรกแล้ว
นั่นตัวอะไรเหรอ
ฮิปโป
ไดโนเสาร์แสดงไดโนเสาร์ซอได้ไดโนเสาร์ซอได้ ดูสิตรงนี้เต็มไปด้วยหัวใจอ่ะ เลขพันอยู่มีสอง เฮ้ย ไอพันอัปปากาด้วย
โอ้โห
ตื่นเต้นจังเลย
มีพันอัปปากาด้วยอย่าพาไปดู
ไดโนเสาร์พันธุ์อัลปาก้าด้วยนะ
<laughs> อัปปากา ฮ่าฮ่าฮ่าอัปปากานั่นตอนมันพ่นน้ำลายนี่เอง หนูเจออีกพันแล้ว เจออีกพันแล้วอยู่นั่นไงมีสองข้างอ่ะ พันสายพันธุ์เดียวกับนกเลยอ่ะเพราะปากมัน เหมือนนกมากเลยอ่ะน่าจะเป็นพันธุ์กินพืชนะมันน่าจะเป็นพันธุ์กินพืชนะ
โอ้โห ดูที่ชื่ออะไร เฟเฟียวซอรัสอันนี้มาจากจีนเป้
ไดโนเสาร์นี้มาจากจีน
ยเฟียวซอรัส
ไดโนเสาร์นี้มาจากจีน ไทรเซราทอปส์ มันพบได้ประเทศไหนไทรเซราทอปส์อ่ะ เอ้ามีแค่สองนอ
สองนอเอวาเซราทอป
มันพบได้เนี่ย อเมริกันมันอยู่ไหนประเทศไหนอ่ะ
นี่ไงดูธงชาติอะไรอ่ะ
อเมริกาไม่ได้ไดโนเสาร์จะแตกอ่ะ
กำลังกลัวอยู่ เกิดอะไรขึ้น
เสาแอบไม่ให้มันเห็น
มันบอกว่าฉันมองไม่เห็นอลีนเลยอยู่ไหนนะเนี่ย
สวัสดีค่ะ ไปเที่ยวกับรถสวนนะคะเพื่อไปดูไดโด ดีคัส อะไรหรอทางข้างหลังใหญ่ๆอ่ะ
แมมมอส
ในไม้ก็คือไดโนเสาร์ใช่ไหม
เป็นช้างโบราณสมัยไดโนเสาร์
มันคือสมัยน้ำแข็งยุคน้ำแข็งเหรอ
ใช่เป็นยุคเดียวกับไดโนเสาร์เลยล่ะ
ขอขี่ได้ไหม <laughs>
เอ๊ะ
นะครับ1 ใน 10สวนสวยที่สุดในโลก นะครับ วันครับ8 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นนะครับไม่ขวามือก็จะเป็นโครงการอีกนิดนึงของท่านประธานนะครับท่านประธานได้นำเอากรงสีเงินนะครับเป็นกรงที่หายากที่สุดแล้วก็มีราคาแพงนะครับอันนั้นเป็นกรงสีเงินจากประเทศออสเตรเลียนะครับ
โอ้โปร ชอบช้างหนูชอบไหม ช้างแปรนๆเลย
แพ็กกี้ฟอร์ซอรัสนะคะ
ชอบมากเลยใช่ไหมตัวเนี้ย
ว่าไงคุณนกแก้ว ว่าไงคุณนกแก้ว ทางกินกาเปล่า เบิ่มมากเลยอ่ะ
นี่คือการผจญภัย
หนูคิดว่าเจอสัตว์น่ากลัวเข้าอ่ะ
มากเลย
พ่อดูตรงนั้นสิ
ตอนนี้จะทำอะไรล่ะ
หนูอยากให้นกเกาะบนหัวหนูอะค่ะ
วางไว้เลยครับ
หนูอยากให้นกเกาะบนหัวหนูค่ะ
เดี๋ยวอุ้มก่อน
ก่อนเอาได้หลาย
แบมือมาสองมือ ห่างๆนิดนึงรับน้ำหนักนกอุ้มไว้นะ
อุ้มไว้นะลูกอุ้มนะ
ยกไว้ยกไว้ ยกไว้
เหมือนเอเอน้องเลยลีน
อุ้มนะ เอเอเอาเอเอ
มองกล้องครับมองกล้องไม่ต้องมองนก
เออ
หนักไหมลูกไหนบอกสิ
ไม่หนักไม่ค่อยหนักเท่าไหร่
ระวังน้องหล่นนะ
อีกตัวไหวไหมอีกตัวไหวไหม
ไหวไหมลูกโอเค
บนหัวแล้ว
เอาเลยเอาเลยหันมาทางพ่อเนี่ย หันมาทางพ่อไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวลูก
ตัวตรงๆลูก
แล้วไม่เล่นของน้องนะ
ตัวตรงๆเลยลิน
ตัวตรงๆ
หนูชอบไม่หรอเนี่ย อลินยืนตัวตรง
เป็นไงครับไหวไหม
ไหวไหม
เล่นของน้อง
เป็นไงบ้าง
โอเคนะ
เป็นไงชื่นใจแล้วยัง
ดูเอเอ
เอ๊ bye bye ก่อน bye bye น้องก่อน
บ๊ายบาย
โอเค
แล้วไม่เอา เล่นของน้องไม่เล่นของน้องเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
สนุกมากเลย เดี๋ยวพอกลับไปต้องสระผมนั่นแหละ
แล้วก็จะให้อาหารปลาช่อนยักษ์นะครับ เราก็จะไปชมรอบๆสวนสวยนะครับ
ด้วย
ก็จะไปจอดอีกหนึ่งจุดนะครับที่สวนกระบองเพชรก่อน
มด
ด้านหน้าขวามือเลยที่ยืนต้นนี้เป็นต้นนุ่นยักษ์นะครับ เป็นต้นไม้ขนาดใหญ่นะครับ
P O C ทาเลีย P O C
ไปต่อเร็วเดี๋ยวฝนตก
สวัสดีคุณ P O พาเลีย เพื่อนๆมันเหมือนไก่มากเลย คาง มันไม่ใช่เพราะตรงนี้มันโค้งอ่ะ
อยู่ท่าเซราท็อป
ไดโนเสาร์
ยังไม่ทันหัก
อยากนั่งมันอ่ะ
มันสูงไปอะสิ แกลโคซอรัส พูดใหม่
กินพืชหรือกินสัตว์
กินพืช นี่นี่นี่ นี่ ไม่ใช่ แองกิโลซอรัสเหรอ
ใช่อลีนถูกต้องแองกิโอซอรัสหนูดูรู้ได้ไงว่าเป็นแองกิโอซอรัสตัวเนี้ย
ก็หนูเห็นลูกตูมอ่ะตูมอยู่ตรงนี้
เพราะว่าอะไร ต้องหางไงเธอ ไงลูก
เว โลซีเล็กเตอร์เวโลซีเล็กเตอร์
ไดโนเสาร์ไล่ลิ้นแล้ว
ไปแล้วบ๊ายบาย
รู้จักพันธุ์ไหนอีกนะ เวโลซิแรปเตอร์นี่ปากแหลม อะไรนี่ว่าเหมือนตัวอะไร
หนูคิดว่ามันดูเหมือนไก่นิดหน่อย
นี่เลย
ที่เล็กราชาแห่งไดโนเสาร์
เดี๋ยวรีทำท่าไปกลัวไอ้ แรปเตอร์เดี๋ยวรีทำท่าไปกลัวรีทำท่ากลัวข้างหน้าเลยนะ
เล่นจริงมาก
นี่กลัวจริงหรือกลัวแกล้ง
นู่นไทแรนโนซอรัสดีกว่า
กลัวแก้ว
รอบนี้รอบเดียวเลียอยากมาอีกไหม เห็นเปล่า เห็นน้องเพิ่งเกิดไหม
ได้ไหมทานได้ไหม หนูลืมไปแล้วว่าคืนอ่ะ ใส่ไม่ได้
มาสุดท้ายห้ามอะไร
ตอนมืดนะน่ากลัวแน่ใจว่าน่ากลัวจริง
แม่ก็ว่าอย่างนั้นค่ะ ใช่แพงไหม400อ่ะ
เราจะขี่ช้างกันเถอะ หนูชอบขี่ช้างมาก ชอบขี่ช้างเกินไป
ชอบขี่ช้างเหรอ
ชอบขี่ช้าง จะขี่ช้างกันแล้วนะคะ
ลิน เย้ โอ้โอ้โอ้
หนูอยู่บนช้างมันจะดึงดึง
ดิ้งดิ้งดิ้ง
โยกเยกอ่ะ
จับดีๆนะ
เราคือนักท่องเที่ยวนั่นเอง ใช่แล้วล่ะ
เป็นไงมั่ง
สนุกมากเลยแต่สนุกตรงโยกเยกนั่นแหละ
โอ้ตรงแยกๆเนี่ยเหรอ
แม่ระวังโดนรถระวังโดนช้างเหยียบนะ ช้างชอบเดินแบบนี้เหรอช้างไม่ชอบเดินแบบนี้เหรอ
ถามคุณพี่
ช้างไม่ชอบเดินแบบนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
จับได้พี่ จับถ่ายได้ครับ
ได้จับไหม
ลูก บอล ไปยืนดีๆครับยืนห่างๆนะครับ
โหหลายลำเนี่ย
อ่า
เช้ายำเท่ารถแบบนี้เหรอ
โอ้โห
เช้าเท่ารถเท่านี้ใช่ไหม
ใช่ โอ้ว้าว อืม ความรู้สึกตอนนี้เหรอ เป็นไงมั่ง
รู้สึกตลกมากเลย
ดูดิ
ไม่ต้องมีขวานด้วยเหรอคะ อ๋อที่ควบคุมช้างนี่เอง บ๊ายบาย
จะนั่งตรงนี้ไหมครับ
ค่ะ
นั่งนะครับ
ว้าว กายว่าไงจ๊ะ
บนสูง
โอ้
บนสูง บน
บ๊ายบายหน่อยล
บ๊ายบาย
ูก อุ้ยช้างนี่เป็นมากเลยน่ารัก
บน
เก่งค่ะ จับน้อง
<laughs> ป่ะลีน โอเคเป็นไงมั่ง
สนุกมากเลยรู้สึกดึกๆอ่ะรู้สึกจะกระสีใต้ขาตอนนั่งข้างหน้า
หันมานี่หันมานี่
ชอบมาก อันนี้ชอบแค่นี้ก่อนนะคะเราจะไปกลับบ้านแล้วนะคะสนุกมากเลยบ๊ายบายมาเที่ยวสนุกกันเยอะๆนะคะไปแล้วค่ะ เขาใช้คอนเอาไว้บังคับทางด้วยหล่ะแม่มาหน่อย ดาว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  บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ไปตะวันฉาย ทางนี้ซันเดย์
ดูสิรถทอง รถทองรถทองดู รถชมพูรถชมพูรถชมพู
ด้วยการขับไปทำงาน